โอ้ประธานเอ็มบัปเป้แบบนี้คุณจะเอาหรือว่าไม่เอานะครับโอ้โหมีรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงตอนนี้จะทุ่ม 1,000 ล้านเพื่อต่อสัญญาประธานเอ็มบัปเป้ 10 ปีรวดเลยนะครับโอ้โหมาตามกันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นนิตยสารการเงินระดับโลกอย่างฟอบนะครับเปิดเผยว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเสนอสัญญาเป็นสถิติให้คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับหัวหอกจอมป่วนยืดสัญญายาว 10 ปีมูลค่า 1,000 ล้านยูโรนะครับป๊าดสูงจัดจะบอกว่าสัญญานี้อาจจะทำให้เอ็มบัปเป้อยู่ในปารีสไปตลอดอาชีพการค้าแข้งเลยครับเพราะจะหมดสัญญาลงตอนเขาอายุ 34 ปีและนี่คือเป็นสัญญาที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้สัญญาปัจจุบันของเอ็มบัปเป้จะหมดแล้วในปี 2024 ครับซึ่งเปแอสเชแสดงความชัดเจนว่าต้องการให้เอ็มบัปเป้ต่อสัญญากับสโมสรออกไปหรือไม่ก็ย้ายจากทีมเลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพราะไม่อยากจะเสียฟรีในปีหน้านะครับผมโอ้โห เรอัลมาดริดครับคือสโมสรที่ตกเป็นข่าวว่าอยากได้เอ็มบัปเป้มานานแล้วและความเคลื่อนไหวต่อสัญญาในครั้งนี้อาจจะทำให้เอ็มบัปเป้และก็เรอัลมาดริดเนี่ยความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นหมันไปเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับสัญญา 1,000 ล้านยูโรนั้นตัวเลขนี้จะทำให้เอ็มบัปเป้เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่มีค่าจ้างสูงที่สุดในโลกและหากว่ามีการต่อสัญญากันเกิดขึ้นจริงครับอาจจะทำให้กระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมของเอ็มบัปเป้ยุติลงไปอีกนานเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหสัญญา 1,000 ล้านยูโรนะครับ ขนาดไหนกันเชียวจะต่อสัญญาเอ็มบัปเป้ 10 ปีครับโอ้โหปารีสแซงต์แชร์กแมงข่าวนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างมันโอ้โหเวอร์วังอลังการมากๆเลยนะครับ